ประเทศไทยตั้งอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการสัญจร เป็นทั้งศูนย์กลางและทางผ่านสำหรับการขนส่ง ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ไปยังประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาคเอเชียตะวันออก รวมถึงที่หมายชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก การพัฒนาเส้นทางการขนส่งทางราง และเครือข่ายทางหลวงระหว่างเมือง ช่วยให้ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้เป็นประตูสู่ภูมิภาคเอเชีย หรือเกตเวย์ที่สำคัญอีกช่องทางหนึ่ง ด้วยวิสัยทัศน์และนโยบายหลักของรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ที่ต้องการพัฒนาให้เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี เป็นพื้นที่หลัก ในการดำเนินยุทธศาสตร์การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย โดยดำเนินการต่อยอดความสำเร็จของโครงการ Eastern Seaboard โดย อี อี ซี ถือเป็นองค์กรต้นแบบในการขับเคลื่อนอย่างบูรณาการ เพื่อกระจายความเจริญออกจากกรุงเทพมหานคร ยกระดับการพัฒนาประเทศเข้าสู่ยุค สี่จุดศูนย์ หนึ่งในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ คือ การพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ให้เป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่สามของกรุงเทพที่ได้มีการคัดเลือกเอกชน อันได้แก่ กิจการร่วมค้า บี บี เอส เข้ามาเป็นผู้ร่วมดำเนินโครงการ โครงการสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก มีรถไฟความเร็วสูง แกนสัญจรหลักของ อี อี ซี เป็นตัวเชื่อมสนามบินหลักเชิงพาณิชย์ทั้งสามแห่งเข้าด้วยกัน ภายใต้ระยะเวลาเดินทางถึงกันที่รวดเร็ว ทำให้สนามบินทั้งสามผสานกันกลายเป็นระบบการเดินทางทางอากาศของประเทศ ที่สามารถรองรับผู้โดยสารรวมกันได้มากถึง สองร้อย ล้านคนต่อปี โครงการสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก ตั้งอยู่บนที่ดินของกองทัพเรือ เนื้อที่ หกพันห้าร้อย ไร่ ประกอบด้วย ทางวิ่งเครื่องบิน สอง ทางวิ่ง ช่องจอดเครื่องบิน หนึ่งร้อยสอง ช่องจอด เชื่อมต่อเข้ากับอาคารผู้โดยสาร และศูนย์กลางการเชื่อมต่อการเดินทางทุกรูปแบบ พื้นที่รวมกันกว่า สี่แสน ตารางเมตร รองรับผู้โดยสารได้ สิบหก ล้านคนในปีแรก และสามารถขยายได้ถึง หกสิบ ล้านคนในอนาคต นอกจากนี้ โครงการยังมีศูนย์ซ่อมเครื่องบินสำหรับภูมิภาค และพื้นที่กว่า สองร้อยห้าสิบ ไร่ สำหรับอาคารบริการ อาคารเพื่อการขนส่งสินค้า เขตประกอบการเสรี Free Trade Zone และพื้นที่กว่า เก้าร้อย ไร่ จะถูกพัฒนาให้ Airport City และ Commercial Gateway ที่สามารถใช้เป็นเขตประกอบการเสรี เพื่อรองรับธุรกรรมทางการค้า การบริการการเงินการธนาคารของภูมิภาค และของโลกอยู่ภายในโครงการอีกด้วย นอกจากนี้ โครงการทั้งหมดจะถูกออกแบบภายใต้แนวคิดการคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรพลังงาน ทรัพยากรน้ำ และการควบคุมบริหารจัดการปริมาณของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ และมีสำนึกต่อสิ่งแวดล้อม ชุมชน และสังคมอย่างยั่งยืน สำหรับผู้เดินทางและผู้มาใช้บริการเมืองการบินภาคตะวันออก และสนามบินอู่ตะเภาไม่ได้เป็นเพียงแค่สนามบินเพื่อการขนส่งหรือโดยสารเท่านั้น แต่จะเป็นเมืองการบินที่ให้ประสบการณ์การเดินทางที่เหนือกว่า นับแต่ก้าวแรกผู้มาใช้บริการเข้าสู่เมืองการบิน ผ่านทางศูนย์การขนส่งภาคพื้นดิน Ground Transportation Center โดยรถไฟความเร็วสูง High Speed Train ระบบการลงทะเบียนล่วงหน้า และการยืนยันอัตลักษณ์ด้วย Biometric จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้มาใช้บริการ ได้รับประสบการณ์ New Normal ที่ปลอดภัย และมีสุขอนามัย กระบวนการจัดการผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออก รวมถึงระบบกระเป๋าและสัมภาระ ระบบขนส่งผู้โดยสารไร้คนขับ ระบบ Autonomous และเทคโนโลยีที่ทันสมัย จะช่วยให้การจัดการและการสัญจรเหล่านั้นไปยังจุดต่างๆของเมืองการบินและสนามบิน สามารถทำได้ด้วยความสะดวกสบาย ปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใน Terminal มีระบบ เอ ไอ Intelligent Scanning Self Check-in และ Autonomous Flight Information ทั้งในส่วน Departure และ Arrival ส่วนขาออกมีระบบ Bag Drop and Smart Baggage Claim รวมไปถึงระบบ Smart Mobility ที่สามารถเข้าถึงการเดินทางที่มีการนัดหมายไว้ล่วงหน้าโดยผ่านทางแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ใน Terminal ยังมีร้านค้า ร้านอาหาร และเป็นศูนย์รวมสินค้านานาชาติ และยังมีศูนย์ Exhibition ที่แสดงศิลปวัฒนธรรมเพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ประทับใจ กิจการร่วมขา บี บี เอส อันประกอบไปด้วย บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชน และบริษัท ซีโนไทย Engineering and Construction จำกัดมหาชน เป็นผู้ได้รับคัดเลือกเข้าพัฒนาโครงการ ได้จัดตั้งบริษัทอู่ตะเภา International Aviation